สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอาชิกันอีกแล้วนะคะ กับ How to การแต่งหน้า Freshie ต้อนรับเปิดเทอมค่ะ ซึ่งเราจะเจอ How to นี้ทุกๆ ปีเลยนะคะ ซึ่งการแต่งหน้าในโทนวันนี้เนี่ยเป็นการแต่งหน้าโทนใสๆนะคะ รับรองว่าน้องๆแต่งตามได้แน่นอน แล้วก็การเลือกเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยชิอยากให้เลือกอะไรที่มันติดทนนาน เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเติมหน้าระหว่างวันนะคะ แล้วก็ไม่ไหลเยิ้มแน่นอนค่ะ การที่เราเริ่มเข้ามหาลัยเนี่ยมันเป็นช่วงกำลังดีนะคะ ที่เราจะเริ่มหันมาดูแลความสวยความงามของตัวเองมากขึ้น มันเป็นวัยที่เหมาะสมสำหรับการที่เราจะเริ่มแต่งหน้าเลยแหละค่ะ เพราะว่าชีเองก็เริ่มแต่งหน้าตอนปี 2 นะคะ ฉะนั้นการแต่งหน้าเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยดูมีบุคลิกที่ดีขึ้นน่ามองมากขึ้นค่ะ ว่าแต่ลุคนี้จะแต่งตามยากหรือเปล่าก็ไปชมกันเลย ซึ่งอย่างแรกเลยไม่ว่าเราจะแต่งหน้าหรือว่าไม่แต่งนะคะ ยังไงก็ต้องทำขั้นตอนนี้ก็คือการลงกันแดดค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีเลือกใช้เป็นของ MizuMi ตัวนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นขนาดเล็กนะคะ เนื่องจากว่าชีแกะใช้ที่เกาหลีแล้วก็ยังเหลืออยู่นะคะก็เลยคิดว่าจะใช้ให้หมดนะคะแล้วค่อยแบบใช้ไซส์ใหญ่เอาเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมี SPF 50 PA บวกๆนะคะ ซึ่งชีว่ามันเนื้อมันค่อนข้างดีเลยแหละ วันนี้นะคะชีก็หยิบรองพื้น 4 ตัวที่ชีรู้สึกใช้แล้วชอบมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเนื้อที่แตกต่างกันไปเลย แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันด้วยนะคะ ก็จะมี 4 ตัวนี้ อย่างซ้ายสุดอันนี้นะคะ ก็จะเป็น Revlon ฝาดำนะคะรู้อยู่แล้วว่ามันคุมมันนะคะ แล้วก็ติดทนนานตลอดทั้งวัน แล้วก็ L'Oreal Lucent Magic นะคะ จะได้ลุคที่ดู glow glow ขึ้นมาหน่อยสำหรับคนผิวแห้งเนี่ย แนะนำเลยว่าใช้ L'Oreal นะคะ หรือว่าตัวนี้เนี่ย Collection Illuminating Touch นะคะ มันให้ลุคที่ดู glow แต่ว่าหนา แล้วก็ของ Gosh นะคะ มันให้อารมณ์ความรู้สึกคล้ายๆการลงเซรั่มเลยบางมากๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะสว่างกว่าผิวชีนิดนึงนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีคิดว่าชีจะเลือกใช้เป็นของ Gosh ตัวนี้นะคะ ก็ชีจะใช้แปรงลงรองพื้นนะคะ ซึ่งวันนี้ใช้เป็นของ Brushwork นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์แปรงออกใหม่ ซึ่งชีแบบลองใช้แล้วชอบนะ การมีรองพื้นสักขวดหนึ่งเนี่ยชีว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่ามันก็ใช้ได้นานนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นว่าต้องใช้ทุกวันแต่งทุกวันอะไรเงี้ยอาจจะเป็นวันที่พิเศษหน่อยอย่างวันเปิดเทอมวันแรกอย่างเงี้ยเราก็ต้องสวยนิดนึงนะคะ ก็เลยจะเลือกใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ตัวนี้เป็นของ NYX ค่ะ ซึ่งราคาก็ไม่สูงมากแล้วก็คุณภาพดีด้วย จากนั้นก็จะมาลงสีสันบนพวงแก้มกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีเลือกใช้เป็น Perfect Cheek Cream Blush ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสีส้มนมกับสีชมพูนม แต่ว่าชีอยากเอา2สีนี้มาผสมกันนะคะ เพราะว่าอยากได้สีพีชหน่อยนะคะ ซึ่ง Cream Blush เนี่ยก็จะทำให้ที่ปัดแก้มของเราติดทนนานมากขึ้น ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะต้องเติมระหว่างวันอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ นี่นะคะสีที่ได้มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย ออกพีชหน่อยนะคะ น่ารักมากอะ ค่อยๆแตะไปที่แก้มนะคะ ซึ่งวิธีการปัดแก้มก็แล้วแต่นะว่าใครชอบจะปัดแบบไหน แต่ชีเป็นคนชอบปัดแบบเฉียงขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็ใช้มือเกลี่ยไปเลยง่ายมาก การลงครีมบลัชนะคะ ต้องลงหลังรองพื้นเท่านั้นนะ ก็เรามาลงแป้งฝุ่นกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่ชีเลือกใช้เนี่ยเป็นของศรีจันทร์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นแป้งที่ถูกและดีนะคะ แล้วก็ควบคุมความมันด้วย ซึ่งวันนี้นะคะก็เครื่องสำอางที่ชีใช้นอกจากจะราคาไม่สูงแล้วเนี่ยชีจะเลือกที่มันควบคุมความมันนะคะ แล้วก็ติดทนนานด้วย จากนั้นนะคะชีขอเก็บกรอบหน้าก่อนเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เลือกใช้เป็นของ 4U2 ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Shade and Highlight นะคะ เป็นเนื้อ matte เลย แล้วก็มี 2 สีนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลแบบนี้ ซึ่งการ shading ถามว่าจำเป็นไหมก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะก็ไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าชีเป็นคนชอบ shading อยู่แล้วไง ตอนเรียนชีก็ shading นะเอาจริง เบาๆนะคะ สีแก้มไม่ต้องปัดเพิ่มละโอเคละ แต่ก่อนชีไม่ค่อยแบบ shading ตรงพวกแบบไรผมเท่าไหร่นะ แต่พอดูความแตกต่างเห็นไหมคะว่าพอเก็บช่วงเนี้ยแล้วมันดูแบบหน้าเล็กลงจริงๆนะชีก็เลยทำอย่างต่อเนื่องเลยนะ หน้าตรงก็จะเห็นเลยว่าด้านนี้มันก็จะดูแบบ ดูมีกรอบหน้ามากกว่า ได้แล้วหน้าดูโอเคมากนะคะตอนนี้ก็มาต่อที่คิ้วเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยชีจะเลือกใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Etude นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Drawing Eyebrow นะคะ ซึ่งชีจะเลือกใช้เป็นเบอร์ 03 นะคะ นี่มันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆหน่อย ก็เลือกสีให้เข้ากับสีผมนะคะสำหรับการเขียนคิ้วในลุคนี้เนี่ยชีก็จะเขียนบางๆแบบนี้เลยนะคะ ให้มันดูแบบไม่ต้องเป๊ะจนเกินไปนะคะ ก็เจ้าดินสอเขียนคิ้วของเราได้แหละ ลากมานิดนึงนะคะ การใช้มาสคาร่าคิ้วสีน้ำตาลปัดทับเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยเลือกใช้เป็นของ Maybelline นะคะ ตัวนี้ วิธีการปัดของชีนะคะ จะปัดขึ้นอย่างนี้ ให้ขนคิ้วมันตั้งขึ้นนะคะ จริงแล้วในส่วนของตาเนี่ยชีไม่แนะนำให้ลงอะไรที่มันจัดหนักจัดเต็มจนเกินไป เช่นคัดเบ้านะคะ ก็เลยเลือกใช้เป็น Liquid Eyeshadow นะคะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายสีด้วยกัน เดี๋ยวชีจะสวอตให้ดูนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำออกมาใหม่2สีด้วย สีนี้คือแบบว่ากันตายมากทาได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ทาแบบนี้เดี่ยวๆ แล้วก็ตามด้วยอายแชโดว์ธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็สีชมพูทอง ใครชอบความวิงก็แนะนำเลย นะคะก็เป็นอีก2สีที่ชีเพิ่งออกใหม่นะคะ อันนี้เป็นสี Smoky นะคะ เป็นสีเทา ซึ่งไม่เหมาะกับลุคนี้นะ แต่ว่าจะสวอตสีให้ดู คือสำหรับคนที่แบบ smoky eye อะไรเงี้ยไม่เป็นใช้สีนี้รับรองว่าเกิดนะคะ จากนั้นสีสุดท้ายนะคะ ก็คือสีแชมเปญซึ่งเป็นสีที่ชีจะเลือกทาในวันนี้นะคะ มันเป็นสีชมพูออกชมพูม่วงๆตุ่นๆนะคะ รับรองว่าทาได้ทุกสีผิวแน่นอนนะคะ แล้วก็สีสวยด้วยเนาะอ่ะเรามาทากันเลยดีกว่าค่ะ ก็หลับตาแล้วก็ทาไปที่เปลือกตาก่อนเลยชีอยากให้เห็นสีจากหลอดมากอะมันจะเป็นสีแบบ อย่างเงี้ย สวยมากและเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ก็จากนั้นก็ใช้นิ้วมือนะคะในการแท็บๆเข้าไปเลย คือไม่ต้องมีทักษะในการแต่งหน้าแต่งได้เลยนะคะ แล้วก็หลอดหนึ่งราคา 360 บาทเท่านั้น ซึ่งสีนี้ชีทำมาเอาใจคนที่ชอบลุคที่แบบเป็นธรรมชาติเลยนะ อันนี้นะคะก็เป็น 5 สีที่ชีสวอตให้ชมกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปดูได้ อยากให้ลองใช้กันจริงๆแล้วจะชอบนะคะ สีเดียวพอนะคะ จากนั้นก็จะมาดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลยค่ะ นี่เนี่ยชีเลือกใช้เป็นของมาจอริก้ามาจอก้านะคะ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่แบบใช้ตั้งแต่เด็กแล้วนะ จนตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ก็ยังใช้ ตัวนี้ไฟเบอร์มันเยอะมากนะคะ มันก็จะช่วยต่อขนตา ให้มันดูยาวๆ ในส่วนของขนตาล่างนะคะชีจะแค่ดัดเฉยๆ แต่ว่าไม่ปัดมาสคาร่านะคะ ก็ดัดลงไปแต่ว่าดัดระวังระวังนิดนึงนะคะ ระวังมันจะร่วงหมด โอเค ก็ออกนิดนึงชีจะกรีด liner เส้นบางสุดๆนะคะ ต่อแค่หางเท่านั้น ซึ่งที่ใช้ก็เป็นของ Coslook นะคะ ถูกและดีเป็นแบรนด์คนไทยด้วย นี่นะคะ ให้ตามันดูแบบ คิ้วๆหลายคนนะคะอาจจะเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะทำไมชีไม่ปัดขนตาล่างนะคะ เนื่องจากว่าการปัดขนตาล่างเนี่ย ถ้าเกิดว่าเจอเหงื่อระหว่างวันนะคะ มันอาจจะไหลได้นะ ซึ่งมันมีโอกาสเสี่ยงสูงมากสำหรับคนที่มีผิวมันนะคะ แล้วก็บวกกับอากาศบ้านเราแบบนี้ที่แบบจะต้องเจอทั้งเหงื่อเจอทั้งแดดนะคะ ฉะนั้นชีก็เลยจะข้ามไปเลยนะ จากนั้นก็มาจบท้ายกันที่ปาก วันนี้เนี่ยชีจะเลือกใช้เป็นของ Balm Stain จาก Wet n Wild ก่อนนะคะ ทา ด้านในเลือกใช้ลิปสติกเนื้อ matte นะคะ เป็นของ Wet n Wild ซึ่งสีนี้คือสี Bare It All นะคะ ก็จะเป็นสีแบบที่ดูนูดๆนะคะสำหรับใครที่ทาสีนูดแล้วไม่รอดก็เลือกใช้เป็นสีที่ตัวเองชอบแล้วกันนะคะ โอเค จากนั้นนะคะก็มาดูผมในลุคนี้ด้วยละกันค่ะ ชิก็จะทำผมทรง half bun นะคะ มันก็ทำง่ายดีนะ แล้วก็แบบเปิดหน้าไปเลย ไม่ต้องห่วงว่ามันจะมาโปะหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ How to การแต่งหน้าไปเรียนไม่ว่าจะเป็น Freshie ปี 2 ปี 3 ปี 4 แต่งตามได้หมด หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้เลยคือสาวๆวัยเรียนเนี่ยอย่าเพิ่งแบบรักเรื่องความสวยความงามมากขนาดนั้นนะคะ ให้มันเป็นไปตามวัยแล้วก็แต่งอะไรที่มันเหมาะสมกับกาลเทศะด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยชิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสู้ๆตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย